ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยอยู่กับผม skin TV คนเติมความรู้นะครับผม เอาละวันนี้ผมก็อยู่กับไมค์ ครับ นะฮะเรียกง่ายๆเลยไม่เอาแม่งละ พี อี นะครับผมตาม เนี่ยเขียนแบบ skin ผมก็อย่างเงี้ย ก็ ก็ไปดู map กันเลยนะครับตูดมาก map โดน reset ไปหมดแล้ว หายเซ็งก็ เริ่มเล่นกันใหม่เลย ก็เอาไงดีช่างมันครับ ได้ของโม่ก็ดีแล้ว เปิดนี่ไว้ครับ เปิดโลกสวยว้าวเยี่ยมมาเลยนะครับ เก้าเก้าเก้าผมชอบแบบนี้ที่สุดขี้เกียจสร้างบ้านอีกโอ้ย ก็เลยเนี่ยครับผม โอ้ยยุงเยอะครับตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาตอนมืด อ่าแล้วทุกคนถามว่าผมหายไปไหนตั้งนานครับ ติดเรียนนะครับมีงานตั้งเยอะ ไม่ต้องถามมากนะครับเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม นี่สวยโว้นะครับผม เบื่อทำไมเราเป็นสวยโว้ หายบังจอ เกะกะตาจริงๆ เอาไง เอฟ ซี มีอะไรให้แลกบ้าง ความมาได้กับเอโรคุ้มอยู่นะครับอันนี้ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ นะครับผม อ่านี่ครับมีอะไรไหมครับเอา ไม่ฆ่าแม่งดีนะครับ หาย ไม่กระซิบเลย เอาละก็มาดูดีกว่า ตรงเดิมไม่ใช่หายอะไรเนี่ย โอ้ กวนประสาทที่ไหน เอา กูไปดีกว่า ครับผมก็ มีคนตั้งเยอะตั้งเยอะในเมืองนี้ โอ้โห ว้าว ยุงยุงมันมาในห้องผมนะครับผม ห้องสตูดิโอไม่ห้องแบบ นั่งอยู่กลางบ้าน นี่ก็โอ้เชิด นะครับผม อยู่กับ ที่เมืองหนึ่งนะครับผมที่ฟักเซก นะครับผมเข้ามาในบ้านดีกว่า โอ้ตกใจเอา นะครับผมมีอะไรมี มีเหล็กนะครับ มาเก็บมาทำไมมันมีคนละเอียดถามนะผมว่าทำไม ทำไมถึง ทำเหมือนในคอมนะครับก็ดูจากคลิปอื่นได้นะผม มันเหมือนกัน พูดไงไม่ออกช่างมันเถอะ เอาละแล้วก็ไปถมบ้านกันเลยดีกว่า ต่ออดทนใจมา ใจ ตอนนี้ กลางบ้านนะครับผม แล้วก็ไปหาอะไรกินก่อนอันดับแรกนะครับผม อาจจะหิวตายได้แต่เราต้องการที่สุดก็คือนี่นะครับผมไม้นะครับไม้ผมต้องการไม้ที่สุดครับอย่าไปไหนนะ ยุงบีบแม่ให้ตายครับ นี่เฮ้ย สวัสดีครับพี่บาว พี่บาวนะครับบาวนี่เอา เสียงไม่แบบอยู่คนเดียวเหงาเหงาเดียวเดียวเดียวดายไม่มีเน็ต ไม่มีเน็ตอะไรล่ะมีนะผม ไม่อยากจะเปิดเอา มันแบบเสียวๆนะครับก็ทุบไปทุบมานะครับผม เน้นหมดต้นไม้นะครับผม นี่ครับหมดแล้ว ก็เอาเดี๋ยวก็ไปหาไฟครับ นี่ไฟอยู่ที่นี่นะผมโดดขึ้นไปแบบไม่ถึง ถึงแล้วผม เก็บออกเอามานี่นะครับผม ของดีเลยนะครับอย่าด่านะครับผม ของดีนะฮะใช่ครับถ้าอยู่ในเมืองเซิร์ฟต้องการไฟที่สุดครับ เพราะสามารถทำให้พวก spawn มันไม่เกิดได้นะครับผม ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เอามาแปรรูปนะครับผม ออกมานะครับเอามาเป็น นี่นะครับ ร้อย นี่ครับวางตรงนี้ เรียบร้อยเอามาให้หมดเลย อ่าเรียบร้อยนะครับผม นะสติ๊กเอาแค่นี้พออย่าเรียกเยอะ ที่เราต้องการคือสิบแตกนะครับเอามา damage แค่เท่าไหร่ damage นี่ตูดมากนะครับ มาเก็บมา อ๋อ ในสุดเราก็ได้บ้านหลังนี้มาแล้วครับแล้วก็ทำ ทำการทำไงดีครับมาซูมนั่งย่อไปแล้วมานะครับไม่ใช่ เราก็ไปหาหินดีครับ อืม ที่ขาดได้คือคนแกะนะครับ แม่ เป็น เป็นเทียเกมนะผม เทียตอนพาจา นะครับผม ก็ ถามว่า ไปไหนดีก็ไม่รู้นะครับก็อยู่แต่ในเมืองนี้ถ้ามันมืดแล้วก็ไป chapter อื่นนะครับ ไปอีกเกมนึงนะครับแล้ว จบแล้ว โอ้โหต้นไม้นี้ยังไม่เหลือเลยเลยเออยุง ไม่คิดเยอะครับแต่ไม่ใช่ นะผมก็ไปดูรอบๆลองดูก็เป็นอย่างนี้นะฮะ เป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่มีอะไรหาย หาหินดีกว่า ง่ายก็คือเราต้อง ว่ามี pickaxe ก่อนนะครับ บอกไปว่า ถามว่าจะไปขุดตรงไหนคือครับไม่รู้ครับผม ผมถ้าใครรู้ว่าไอ้พวกปราสาทใต้น้ำมีอยู่ไหนนะครับช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะผมต้องการมากเลยนะครับ อยากเห็นว่าการเดียนมันมีป่ะครับเพราะผมอยากเห็น ไม่อยากเสงครับผมแต่อยากไปลองดูภายหลังนะครับผม ไปตรวจดูกับเพื่อนๆนะโอ้เช็ด ผิดค่ะ อ่าแล้วก็ไปกันเลยนะครับ ถามว่าเตาเอาจากจากไหนเนี่ย เออเตาเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยว ถ้า ถ้าด่าผมก็คืออย่าด่าเลยครับ ผมเป็นเด็กใหม่ครับผม ที่จะมาลองจากพี่แป้งครับ จะเป็นนักแคสเกมให้ดังให้ดูนะครับ ถ้าดัง ผมจะดังให้ได้ครับ เอาละเราก็มากันแล้วเตาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ไว้กลางบ้านเลยชิบหาย อ่าแค่นี้ครับ แล้วก็ ไปหิวชิบหายละ แล้วก็ไม่ใช่ อ๋อใช่ pickaxe หินนะครับ แล้วอย่าลืมกล่องด้วยเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยน่ารำคาญ แล้วก็สยอง ครับผม ชิบหายเจ็บ ก็นะผม เรียบร้อย สองอันครับ ปึ๊บเรียบร้อย นี่แหละครบเลย อือ เนี่ยครับเสร็จแล้วบ้านผมก็ เป็นอย่างนี้ครับรูปร่างประหลาดหน่อย เอาละผมหิวแล้ว ไม่มีอาหารกินเลย ลืมไปแล้วมีต้นมันเนาะเพื่อ นะผม ก็ จะทำไงดีครับก็คราฟขนมปังเอาเองนะครับผม ทุบทุบทุบ ทุบ ครับผม ก็ เป็นอะไรที่ลำบากหน้ามากไปละไม่ปลูกกลับนะครับทีหลัง อ่านายม้า เราสามารถรักมันได้นะครับผมดูนะ ใช่ไม่ให้มัน แค่ขี่ รอ ไม่ได้เลย ตรงนี้ได้ นี่ครับรักแล้ว แล้วก็ขี่ได้เลยนะครับ แค่เราต้องการเลย นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แค่บังคับไม่ได้ นะครับผมครับผมครับนะครับ แค่บอกเฉยๆนะก็ใครๆก็รู้นะครับ แต่ผมเพิ่งรู้ไปล่ะไม่อยากทุบนะครับ กลับบ้านกันดีกว่าว้าวที่นี่มีอะไรมากแล้วก็มีฟาร์มของตัวเองไหมครับ ครับผม เข้าบ้านแล้วเราจะทำไงดี เนี่ยขนมปังแสนอร่อย แต่เราจะไม่แดกนะครับแดกเนี่ย นะผม ก็แค่นี้มั้ง แบบสั้นๆก็พอนะครับเดี๋ยวจะกินพื้นที่ผม ก็สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามกระดิ่งเพื่ออย่าพลาดคลิปของผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม Goodbye.